สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับก๊อตซาวด์ แชนแนล นะครับ มื้อนี้นะครับกะตื่นแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ผมสิพาไปชมบรรยากาศขายของหน้าร้านนะครับ มีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปชมกันนะครับผม ไปกันเลยครับ
มีทอดปีกบน ชิ้นละ5 บาท อันนี้กล้วยดักแด้ อันนี้อ่อมไก่ 10 บาท ราคาเบาๆ แล้วก็ข้าวจี่ทาไข่ เหลืองๆ นี่คือเอาใส่ไข่ไก่กับไข่เป็ดด้วยค่ะ บ่เอาไข่ขาว ปรุงเครื่องเรียบร้อย
หนึ่งขายที่ละ
แล้วก็หมูปิ้งนมสดไม้ละ 10 บาท แล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้คือลูกค้าโทรมาสั่ง เขาขายออนไลน์นำค่ะ เขาโพสต์ขาย สั่งแล้วส่งถึงที่ด้วย ข้าวเหนียว 5 บาท กินเลย
ท่านใดนะครับ สนใจของกินยามเช้านะครับผม บ่ว่าสิเป็นหมูปิ้ง
สนใจแวะมาเลยค่ะ
ข้าวจี่ หรือว่าไก่ทอดนะครับ
ค่ะ
กับข้าวต่างๆ นะครับผม ช่วงเช้าแวะมาได้นะครับผม พิกัดอยู่บ้านป่ามัน ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดงครับ เป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้พามาชมบรรยากาศขายกับข้าวหน้าร้านนะครับผม ช่วงเช้านะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของผมนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม ก๊อตซาวด์ แชนแนล นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้านะครับ บ่ว่าผมสิพาไปไสหรือเฮ็ดอิหยังนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามนำเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ